สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ทำไมโหลดนานจัง ไม่เป็นไรเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับผม เพิ่มความสว่างหน้าจอนิดหนึ่ง โอเค มาวันนี้ Energy เต็มเลยนะครับ Energy เต็ม ก็ขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ผมเอาอันนี้มาปลูกเหมือนเดิมนะครับ ปลูกแถวๆนี้ดีกว่า จะเดินง่ายกว่า มีเพื่อนๆแนะนำนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ คือบอกว่าครั้งที่แล้วผมบอกว่ามันค่อนข้างกระตุกใช่ไหม ก็เลยมีคนคอมเมนต์นะครับ ว่าให้ลบ PGA ออกไปดีกว่านะครับ จะช่วยได้นะครับ ผมว่ามันช่วยได้จริงๆนะ ตอนนี้ผมเล่นไม่กระตุกเลยนะครับ ดีมากเลยนะ แต่ว่าจริงๆผมมาใช้ PGA ในการเล่นเพื่อเวลาเราส่งออเดอร์เนาะ มันจะช่วยเราในเรื่องของข้อมูลได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ คือมันจะไม่มี คือแต่ว่ามันเกิดบั๊ก มันก็เลยทำให้ไม่สนุกแล้วก็แถมมันกระตุกด้วยนะครับ คราวนี้คือถ้าเกิดจะลบอ่ะ แล้วก็คอยลบคอยลงใหม่เนี่ย มันก็จะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการสร้างโปรไฟล์ใหม่ของ Google Chrome นะครับ โดยที่โปรไฟล์เดิมเนี่ยนะครับ ก็ยังใช้เล่นอยู่นะ แต่ว่าเอาไว้เล่นตอนที่เราจะส่งออเดอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยเราจะอัดคลิปแบบนี้หรือว่าจะทำฟาร์มเนี่ยนะครับ ก็จะใช้อีกโปรไฟล์หนึ่งก็คือโปรไฟล์ที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้ติดตั้ง PGA นะครับมีคนถามว่า PGA คืออะไรครับ PGA ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะย่อมาจาก Pixel Gaming Assistant นะครับ ก็คือเป็นตัวช่วยในเรื่องของข้อมูลนั่นแหละนะครับ ช่วยเล่นนะครับ ในเรื่องของข้อมูล support ข้อมูลเรานะครับ ทำให้เราแบบไม่ต้องไปคอยจำคอยจด สมมุติเราจะส่งออเดอร์อันเนี้ยนะครับ คือเราจะไม่ต้องไปจดว่าเราจะต้องไปซื้ออะไรมาส่งเท่าไหร่บ้างนะครับ เราก็ <coughs> ใช้โปรแกรมอันนี้นะครับ ช่วยในการที่จะ คอยจำแล้วก็ให้ข้อมูลเราตอนที่เราไปซื้อไอเทมมาส่งประมาณนั้น นะครับ แล้วก็มันก็ช่วยเรื่องอื่นๆได้ด้วยเนาะเก็บสถิติต่างๆ เราว่า วันนี้เราได้ เหรียญ Pixel เท่าไหร่ เราใช้เงินไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ มันก็สามารถเก็บข้อมูลแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดี ของตัว PGA นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันมีบั๊กค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องแลกมากับการ ติดบั๊กมานั่นแหละ นะครับ มีโฆษณาด้วยนะ เดี๋ยวนี้มีโฆษณาด้วย เมื่อก่อนจะไม่มีนะครับ นี่คนนี้แนะนำผมคือคนนี้เลยนะครับ ด้านบนเนี่ย นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> คนนี้ณตอนนี้ที่เล่นนะครับไม่ได้มันไม่กระตุกนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจพอเวลาอัดคลิปมาแล้วเนี่ย นะครับ ภาพที่ได้มันจะ drop หรือเปล่า แล้วมันจะกระตุกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้ที่เล่นอยู่ไม่กระตุกเลยนะครับ ไหลลื่นดีมากเลย โอเค รดน้ำต่อครับ ตอนนี้น่าจะไม่ได้ส่งออเดอร์นะครับ คลิปนี้นะ น่าจะทำฟาร์มเฉยๆแหละ ได้ข่าวเหมือนกันนะครับ พอดีผมไม่ได้เข้าไปดู คลิปช่วง ที่เขาพูด AMA เลยนะครับ ว่างๆว่าจะเข้าไปฟังเหมือนกัน แต่ว่าได้ข่าวว่าเดี๋ยว จะ nerf ด้าน cooking นะ nerf ในที่นี้คือ ผมเข้าใจว่าน่าจะต้องใช้ เลเวลเยอะขึ้น นะครับ ในการที่จะได้พิกเซลเยอะๆ หรือไม่ก็ จำนวนพิกเซลที่จะได้เนี่ยนะครับ ได้น้อยลง หรือมีโอกาสน้อยลงก็แล้วแต่ครับ แต่ว่า ใครไปสายฟาร์มใครไปสาย cooking ก็ น่าจะเหนื่อยหน่อยครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้หลายๆคนก็เลยหันไปทางด้านอื่นนะครับ ทำเหมืองบ้าง farming บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยหันมาทำ farming ด้วยนะครับแต่จริงๆตั้งใจ จะมา farming ก่อนอยู่แล้ว นะครับเพราะว่า กะว่าเดี๋ยว เลเวลถึง51นะครับของ cooking เนี่ยนะครับก็จะย้ายมา ทำฟาร์มแล้ว นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เมล็ดเหลือไหมเหลืออยู่หน่อยนึงอ่ะผมโรยต่อเลยแล้วกัน จริงๆสายฟาร์มเล่นค่อนข้างง่ายนะผมว่า <coughs> ส่วนตัวนะ ผมมองว่าง่ายกว่า cooking นะ cooking รอนานด้วยนะ แล้วก็ วัตถุดิบในการที่จะ นำมาใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่อย่าง ทำฟาร์มเนี่ยนะครับก็จะมีแค่เมล็ดอย่างเดียวเนาะ ผมก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะทำฟาร์มแบบ คงไม่ได้ปลูกหลายอันหรอกนะครับเพราะฉะนั้นปลูกอย่างเดียวก็ซื้อเมล็ดอย่างเดียวไปเลยนะครับผมซื้อทีละ600-700ถุงนะครับ แต่เดี๋ยวต่อไปน่าจะซื้อเยอะขึ้นแหละน่าจะมาเป็นพันถุงแหละต่อรอบ นะครับ แล้วก็ Energy ผมว่ามันใช้ได้ไวดีนะครับแป๊บเดียว แล้วก็ลงทุนเยอะไหมลงทุนไม่ได้เยอะคือเราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ต้องซื้อไอ้เตาไงนะครับก็เลยไม่ได้เป็นต้นทุนอะไรนะครับ แต่ถามว่ากำไรสู้ Cooking ได้ไหมผมว่ากำไรยังสู้ไม่ได้นะ อันนี้ส่วนตัวนะ โอเค คนนี้เขาชื่อคุณแม็กซ์นะครับ ใช่ไหม ชื่อคุณแม็กซ์ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมเห็น เขาเล่นทั้งวันเลยนะ ออนทั้งวันเลยนะครับ เขาจะคอยมา จองพื้นที่ T4 <laughs> Tier 4นั่นแหละ อยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ ก็แบ่งๆกันครับ มาอยู่ตรงนี้แบ่งๆกัน มันจะมีช่วงแบบช่วงบางเวลาเนี่ยเต็มเลยนะครับ ทั้ง tier 3 tier 4นะครับ เนี่ยด้านบนจะเป็น tier 3ด้านล่างจะเป็น tier 4บางครั้งเต็มเลย ก็แบ่งๆกันเล่นไป นะครับ บางครั้งเดินๆก็แบบปลูกชนกันก็หลบๆกันนิดนึง โอเค เหลืออันนี้ Energy มันใช้ได้ไวดีอะ Farming ผมว่า พอมาจากสาย Cooking ใช่ไหม แล้วมาทำ Farming เนี่ย ผมว่า ง่ายกว่ากันเยอะเลยอะ และใช้เวลาเล่นไม่นาน แต่ว่าจริงๆ ถ้าจะอัพจริงๆอ่ะ มันก็ควรเล่นทั้งวันแหละนะครับ แล้วเลเวลจะขึ้นได้ไวมากเลย แต่ถ้าคนที่มีเวลาน้อยผมว่าสาย Farming ก็ถือว่าเป็นตัวเลือก ที่ดีนะ ไม่ได้ใช้เวลาเยอะครับสาย Farming เราก็มากดรัวๆๆๆแป๊บเดียวครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมเริ่มมาเนี่ยนะครับ ก็คือตอน Energy 1,000 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ Energy เหลือไม่ถึงพัน เอ้ย โทษที เหลือไม่ถึง100ละ Energy จะไม่พอด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไป เติม Energy ที่ ห้อง ซาวน่า โอเค เหลือสัก2นะครับ จะได้เดินไหว โอเค วาร์ปไปก็น่าจะเติม2พอดีเนาะ ไป ถ้าต่ำกว่า2จะเดินช้าไง อื้อหือ วันนี้โหลดนาน โหลดนานมากครับ โอเค มาแล้ว โหลดนานมากครับ โอเค มาแล้ว ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บ Energy อีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาของไปขายด้วยนะครับ เอาของไปขายเสร็จก็ ซื้อเมล็ด มาต่อนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ราคาเหรียญ ในตลาดนะครับ ทั้งหมดเป็น ผมว่าเป็นช่วงขาลงเนาะ ตอนนี้อย่าง เหรียญใหญ่สุดนะครับ Bitcoin ก็ร่วงลงไป เท่าที่ผม ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ น่าจะ ประมาณหลุด 57,000 ลงไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ ราคาเหรียญอื่นๆนะครับ ก็ ลงไปด้วยเนาะ นี่ผมขายสัก ขายเท่านี้แหละ 59 ขายหมดเลย นะครับ ไป จัดระเบียบ ของในตัวนิดนึงนะครับ ไป ซื้อเมล็ดต่อครับ นี่ เมล็ดอันนี้ครับ ซื้อ 700 เลย ไป แล้วก็ ไปที่ แลนด์เดิมนะครับ ช่วงนี้คนก็ ซื้อขายเงิน M กันเยอะเหมือนกันนะครับในกลุ่ม อาจจะต้องระวังเรื่องโจรด้วยเนาะ นะครับ มันมีอยู่ทุกเกมแหละนะครับ ก็ต้องระวังด้วย พยายามดู คนที่เขามีเครดิตนะครับ เชื่อถือได้ นิดนึงแล้วกันนะครับ ข้อมูลจาก เพื่อนๆนะครับที่แชร์มาในกลุ่ม นะครับก็ อัปเดตถัดไปเนาะ น่าสนใจมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ถ้ำแล้วก็ดันเจียนอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง ผมว่าน่าสนุกมากขึ้นแหละนะครับ แล้วการที่แบบตัวเกมมีการอัปเดตอะไรมากขนาดนี้ผมว่าทำให้ตัวเกมมันน่าสนใจมากขึ้นเนาะ เกม NFT อื่นๆตอนนี้เนี่ยนะครับไม่ค่อยมีเกมไหนที่แบบณช่วงนี้นะที่น่าเล่นแล้วก็มีการอัปเดต ขนาดนี้นะครับอันนี้เกมนี้เปิดมาเป็นปีละปีกว่าแล้ว นะครับก็ยัง เดฟยังแบบ อัปเดตเรื่อยๆเลยเฮ้ยเต็มเหรอ อ๋อโอเคเต็มครับ คราวนี้ เรื่องดันเจียนนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะมี อัปเดตเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเนาะ จากก่อนหน้านี้เนี่ย มีคนมีสัตว์เลี้ยงอยู่ไม่เยอะนะครับแต่ผมว่าต่อไปน่าจะเยอะขึ้นแล้วก็ คุณสมบัติของ สัตว์เลี้ยงนะครับน่าจะชัดเจนมากขึ้น โอเค สรุปแล้วนะครับที่มัน ปลูกไม่ได้ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ใช่บั๊กจากเกมนะ เป็นบั๊กจากตัว PGA นะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยไม่บั๊กละนะครับ ผมใช้อีกโปรไฟล์หนึ่งไงที่มันไม่มี PGA นะครับ ก็ไม่บั๊กละ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ มา เล่นให้ดูแล้วก็มาพูดถึง อัปเดตถัดไปเล็กน้อยนะครับ เป็นเรื่องของดันเจียนที่จะมานะครับ แล้วก็ ระบบสัตว์เลี้ยงที่จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นเองนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละครับผม วันนี้ไม่ได้ส่งออเดอร์ให้ดูนะครับ โอเค ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ